สบายดียามเช้าพี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ มื้อนี้ก็เปิดภาพบรรยากาศมาด้วยฝนตกพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแต่มื้อคืนนี่ ฮุบหอบกันเข้ามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ตั้งใจว่าสิไปตลาดพี่น้องเอ้ย โห เปียกเบิดเลย แต่ก็บ่ได้ไปคือเก่า เพราะว่าถนนหนทางเปียกเปื้อนเนาะ แน่ หยุดไปเลยเด้ ฝนตก อากาศดี น้ำอั่งเลย ฮั่วบ่น้อหรือจั่งใด บ่น่าสิฮั่วดอก เปียกหมดเลย ทั้งลมแหน่ เมื่อคืนนี้ก็มีลมได้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกช่วงเดือน 2 เนาะ ปูนเขาเป็นอะไรเนาะ ปูนนี่ เวลาเพิ่นเอาผ้าตังไป ยังมืดครึ้มมาอยู่ได้พี่น้อง ที่จริงตกตั้งแต่ตี 2 แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เฮาอยากนอน กะฮุบบักหำขึ้นมานอนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอะไรเนาะพี่น้องทางกรุงเทพฯ หรือว่าทางต่างประเทศฝนตกกันอยู่บ่เนาะ นี่ก็หากะตกมื้อนี้แหละ ว่าเห็นตกแฮงแหน่กว่าทุกๆเทื่อเนาะ ตกค่ำดอกงิ้วบ่ ดีโด้เป็นอะไรลูก แข่งฝนเปียกเลย เจ้าดีโด้ เปียกหมดยอดเลย ที่จริงมัน 6 โมงกว่าเลยนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันมืดฝนครึ้มฝนเนี่ย เข้ามาทางในพี่น้องเอ้ย เปียกเบิด แต่เมื่อคืนนี่ฮุบบักหำออกมา กูเพิ่นก็ฝนสาดใส่ นี่ มีปอ ฝนสาด ทางแจนี่มันรั่ว บ่าวดาวก็นอนนี่ พับมา ตะกี้น่ะนอนอยู่นี่พี่น้อง ย้ายบักหำขึ้นมานอนพี้ แต่นี่ก็ยังรั่ว ฝนมันสาด มีป่องหลายเด้ ละอองฝน ก็เอาผ้านี่มุงไว้ นอนนำแม่ นอนพี่น้องเอ้ย มาตื่นช่วงตี 3 ไปดังไฟนึ่งข้าวก่อน นี่พี่น้องกำลังนึ่งข้าว หม้อนึ่งกำลังสิฟด ข้าวเหนียว ช่วงระยะเวลาตี 3 พี่น้อง หมาเห่า เห่า เห่าแท้เห่าว่า เห่าคือเห็นอีหยังนี่ได๋ เฮาก็นอนดักอยู่ทางใน เขาสิมาลักรถหรือลักอิหยัง บ่ดาวบ่ รถเฮาก็จอดตารางพี่น้องเอ้ย นี่ไฟตารางก็ยังบ่ทันได้ปิด มาแต่จะมาปิด เห่าอีหลีได๋ เห่าแบบคือเห็นคนหรือว่าเห็นสิ่งที่เฮาบ่เห็นหั้นนะพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้โดอีปุ้ยเห่า เป็นอะไร โค้งประตู โดนฝนว่ะ ฝนสาดเมื่อคืนนี่ ฮุบหอบกันพี่น้องเอ้ย บางครั้งก็โดนฝนน้อยๆ หนึ่งนี่เป็นหวัดบ่จัก ละอองฝนหั้นนะ นี่แหละสาเหตุที่อยากสร้างเฮือนสร้างบ้าน ฝนตกมาบ่มีบ่อนอยู่ ฝนรั่ว ใส่บักหำน้อย ใส่ผู้ใหญ่บ่เป็นหยังได๋ แต่ถ้าใส่เด็กน้อยนี่ติ เปียกเบิดเลยเถียงนาเฮา เอากระซ้ำไปโต่งน้ำ ฝนมันก็ตกแฮงเติบไป น้ำจนหง ที่จริงมันก็หงอยู่ แต่ว่าหงบ่ได้หลายปานนี้นะ แสดงว่ามันตกแฮงเติบ มา พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง หลายคนก็ว่าเฮ็ดห้องบ่กว้างปานใด ก็ส่ำเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮือนเฮาหลังบ่ใหญ่ ก็เลยเฮ็ดห้องบ่กว้าง อันนี้ห้องนอนน้อยบักหำนี่ เฮ็ดไว้ พอได้นอนอยู่ดอก ก็ใหญ่เติบอยู่ ก็บ่ได้ว่าแคบเกินไปดอก พอดีส่ำตัวเฮือนเนาะพี่น้อง อันนี้หน้าบ้าน นี่จ่งไว้หน้าบ้าน โอ้ย ที่มันอันสังกะสีขาวๆ นะพี่น้องเห็นบ่ บ่ดาวขึ้นไปติดไว้เลยนั่นน่ะ มันรั่ว รั่วจนเบิด คันแม่นนั่นสิเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนยกเลยนะ รั่วหลายบ่อน ช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเริ่มงานดอก ว่าสิลงมาเบิ่งมื้อคืนนี่ ว่าหลังคารั่วบ่ พัดย้านพี่น้องเอ้ย หมาเห่า บ่รั่วดอก มีน้ำหง นี่ห้องนอนใหญ่เนาะจ้ะ ห้องหนึ่ง อันนี้ห้องพ่อกับแม่ว่ะ สิเป็นห้องเขาน้องนุ้ยน้องหลีหั้นแหละ บัดเพิ่นมานอน ก่อนบักหำสิใหญ่ บักหำใหญ่แยกจากพ่อจากแม่ ห่วย 4-5 ปี ห้องนอนน้อย กำลังตั้งวงกบ ดีโด้ มาสิถามนี่ เห็นหยังเมื่อคืนนี่ โอ้ย เห่า ทั้งเห่าทั้งหอน เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย แต่ว่าช่วงหัวแลงน่ะ บ่าวดาวเพิ่นว่าหมาจอกบ่ อยู่โน่นพุ้น โน่นนั่น หน้าอันพ่อใหญ่จันทีพุ้นเด้อ ใครว่ามีหมาแหละ ยามสิ่งยามของ ย้านเขามาลักต่างๆ แหละ สำคัญก็คือรถบ่าวดาวแหละ ย้านมันเสีย แม่นตื่นแล้วบ่บักหำน้อย ยังมืดครึ้มอยู่เนาะพี่น้อง ไปตลาดก็ทางเปื้อนเนาะ บ่ไปดอก ขับรถบ่แข็ง ย้านฝนตกห่ำแหน่ ปูนเฮาเป็นจั่งใดเนาะ บ่เปียกดอก บ่าวดาวเอาผ้าตังรวมไว้ สวนผักเขาเป็นจั่งใด เปียกเปื้อนพี่น้องเอ้ย สะออนบักถั่วบ่ เป็นตลอด ยังสิมืด ยังสิตกอยู่เด้นี่ เบิ่งดูพี่น้อง ความมืดฝน นี่จักโมงละ นี่สิเข้า 7 โมงเลย ยังมืดอยู่ มะม่วงนี่ก็บ่เห็นเป็นดอก ปีนี้สิเป็นอยู่บ่ ปีกายนี่ โอ้ย พากันเก็บมะม่วงกะซอกับเขาน้องหลีดน้องเนย เป็นกะซาม่วนได้ปีกายนี่ ปีนี้จักจั่งใด เด็กๆ กะรู้สึกว่าห่างเหิน <laughs> ไปเติบโต แยกย้ายกันไปเติบโต ใหญ่แล้วกะ แต่ยังน้อยก็อยู่นำเฮาอยู่ น้องหลีดน้องเนยก็ได้ พอใหญ่แล้วกะมีโลกส่วนโต เล่นโทรศัพท์ บ่ว่าแล้วเนาะพี่น้อง กาลเวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยนนั่นแหละ คนก็ใหญ่ขึ้น ให้มันคือเก่าก็บ่คือเก่าแล้ว โอ้ ไก่นี่โพดโพพี่น้องเอ้ย มึงดู เฮาลงมาปุ๊บ ขึ้นปั๊บเลย ย้านหมาจอกมาลักกินไก่บ่เมื่อคืนนี่ เนี่ย ซุมนี้ยามนี่ เห่าคือข้าคือข้ามา มันค้างหั้นนะพี่น้อง เป็นตาย้านเด้ เฮาก็อุ้มบักหำกินนม ไปแล้วแหละ พอบักหำนอน มันลุกมาเยื้องเบิ่ง ซุเพิ่นเซาฮ้อง พอเฮานอนลงแบบว่า ฮ้องอีกเลย โอ้ บ่หมาจอกกะคนนี่แหละว่ะ ปกติหมามันบ่เห็นหยังมันบ่เห่าได้ หมามันต้องเห็น นี่หลังบ้านเนาะ หลังบ้าน หญ้าออกมาได้อยู่บ่เนาะ ฝนตกนะ ขี่รถไฟฟ้าเพิ่นย้านดินดากมันเหนียว ติดดินรถพารถล้ม น้องๆ ปูปลาคือสิดีใจเนาะพี่น้อง ฝนตก มันเย็นดี แนมเบิ่งไกลๆ ก็คือว่าหลังน้อยๆ หนึ่ง เข้ามาก็ พอเข้ามาในตัวบ้านก็อยู่ในระหว่างกลางๆ สิน้อยก็บ่น้อย สิใหญ่ก็บ่ใหญ่หั้นนะ เบิ่งในกล้องก็คือกัน เบิ่งในรูปในกล้องคือว่ามันสูงตึงเยิงอยู่ ในความเป็นจริงมันก็บ่ได้สูงปานใดเด้ เสา เขาก็เจาะเนาะ เอาก็ก่อขึ้นไป อีโดเห็นหยังเมื่อคืนนี่ฮะ บอกดู บอกผู้เจ้าดูลูก เห็นหยัง บักหำน้อยกับพ่อเพิ่นก็นอนอยู่เถียงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันตื่น เพราะว่าบ่าวดาวนั่นเอาตั้งแต่หัวแลงฮอดเที่ยงคืน แล้วก็บักหำมันไห้แน่ เมื่อคืนบักหำบ่ค่อยอยู่พี่น้องเอ้ย ไห้เมื่อคืนนี่กะ ปกติก็บ่ไห้ บักหำกะไห้ขอกินนม โอ้ ตื่นแล้วผู้น้องเนย ตื่นแล้วนะ ชาก็ตื่นนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอยู่เถียงเพิ่น บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้อง เบิ่งหัวหยองหัวหยอง ตื่นแล้ว พากันตื่นแล้ว ได้มาเลาะสูดอากาศ บ่ได้ไปทางใด เฮาก็ได้ว่าสิไปฉีดยาวัคซีน ก็พังเบิ่งวันพุธสิมาฮอดนี่แหละพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนแม่ ตอนแรกว่าสิฉีดพร้อมลูก แต่หมอเพิ่นว่าย้านลูกเป็นไข้ ย้านบ่มีไผเบิ่งลูก ก็เลยบ่ได้ฉีด วันพุธว่าสิไป อยู่เถียง จักว่าสิขึ้นมาอยู่บ่จัก บอกให้มาเบิ่งหนังตอนเช้าเด้อ ละครตอนเช้า สวนกล้วย ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ <laughs> เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ สำบายดีเด้อ